สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้อยู่เกม Dead by Daylight นะคะ ซึ่งมันลดราคาไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วมั้งแม่บ้านก็เลยทดลองมาเล่นดูนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆชวน ฉะนั้นวันนี้ก็จะวุ่นวายกันหน่อยนะ อันนี้แม่บ้านแบบเพิ่งลองเล่นไปได้แค่หนสองหนเท่านั้นนะคะ โดยเล่นเป็น Survival ก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ แล้วก็หลงทางสุดๆเลย <laughs> ฉะนั้นก็ นะคะ คนก็จะได้เห็นความมึนของแม่บ้านต่อนะคะ เพราะว่าเล่นเกมอะไรแม่บ้านก็หลงทางค่ะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเกมนี้สนุกยังไง พอมาลองเล่นเองแล้วแบบ เอ้ย สนุกจริงๆ มันตื่นเต้นดีเหมือนกัน แต่เดี๋ยวไว้จะลองฝึกเล่นเป็นนักฆ่าบ้างนะคะ เอาละค่ะ เข้าเกมแล้ว
ที่อยู่ข้างใคร
เอ้ยยุ้ย มันปั่นไฟก่อน
โอ้ย
กดคลิกซ้ายรอบ
โอ้ย
เจอตัวละครั้ง หายแล้ว
โอ้ยอยู่ข้างหลังฉัน โอ้ย
สู้ๆมันเดินมา
หลงทาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
หายแล้วไอ้ยุ้ยหนีหนีหนีมันมาแล้ว
โดนก่อนเพื่อนเลย My God แจ็คพอตจริงๆ
เห็นเราแน่เลยเดี๋ยวเราไปหาอะไรกัน
เอื้อ
ลูกัสฝากด้วย
มันวิ่งไปทางขวา
ผมอยู่ใกล้เองผมอยู่ใกล้เอง ไปยัง
ไปแล้วไปทางขวาไปหาใครไม่รู้อ่ะ เอ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วกลับมาแล้ว หนีเร็ว โอ้ยโอ้ย
โอ้ยลูกัส
ยังไปไม่ถึงไหนเลยแม่บ้านจะตายแล้ว ไม่นะลุง
ยุ้ยไปช่วยที ผมกำลังซ่อมเครื่องอยู่
ไม่น่ารอดอาจจะตายแล้ว <laughs> ยังเล่นไม่ถึงไหนเลยตายดิ มันหายไปไหนเราไม่รู้อ่ะ ลาก่อนนี่ตายแล้ว แม่บ้านตายแล้ว มาถึงตาแรกก็เป็นลมเลยค่ะ อุ้ยอยู่ตรงเครื่องปั่นไฟพอดีเลย เอากดผิด อุ้ย
ย่องไหนเลยนะ
เออ
อ้าว
ราวชู แบบว่าจะรอดไหมนะคะ ต้องบอกไม่รู้จะรอดไปนานแค่ไหน
เฮ้ยเจอผีแล้วจะต้องผีแล้ว กลับมาทีนะ
เอออะไรเนี่ยก้ดยากเหลือเกิน
เอ ย
ปั่นเลยลุงปั่นเลย
เหมือนเห็นอะไรแวบๆ
เจอโดนไล่ ตีหลังหักเลย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ทำไงดี
หายกันหมดแล้ว มาช่วยยูก่อน
ทำไงดีคะทุกคน รูผีจะอยู่แถวนี้เปล่า
อยู่แต่ผมกำลังทำเครื่องปั่นไฟจะเสร็จแล้ว
เองกำลังไปช่วย
ผมล่อผีทางนี้อยู่
บ้างกำลังไปช่วยโอ๊ย
ทำเครื่อง
อ้าว
อ๋อไม่เนี่ย
ช่วยไม่ทันอ่ะ
ยุ้ยไม่ดิ้นไงยุ้ยต้องดิ้นด้วย
เฮ้ย
ยุ้ยต้องกดดิ้นด้วยจะปล่อยแบบนิ่งๆไม่ได้
ไปช่วยเพื่อนไม่ทัน ไปกันอยู่ตรงไหนเนี่ย อุ้ย โอ้ยระทึก
มาอยู่ใกล้จัง
หายแล้วลุง เนี่ยผีอยู่ในนี้ลุงนี่มา
มันก็กำลังจะไปช่วย มันจะไปช่วยพี่เก่ง
เออ
จะทันไหมจะไปช่วยเพื่อนทันไหม
ไม่เชื่อว่าไม่รอด
หลบก่อนหลบก่อน
รู้ว่ากด control มันจะย่องนี่หว่า <laughs> แม่บ้านโง่ตั้งนาน อุ้ย โดนอะไรอ่ะ เอาพี่เก่งระวังเสียงร้อง
อันนี้ตาแรกของลุงกันปะ ที่เป็นคน
โอ้ยระทึก
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
อย่าลืมดิ้นนะอย่าลืมดิ้นนะ
ไม่รู้ผีอยู่ไหนอ่ะ
เดินหนีไปแล้ว
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ย ตามมาเร็ว โอ้ my god
อยู่นั่นแหละ ไป
เออ วิ่งไปทางลูกัสแล้ววิ่งไปทางลูกัสแล้ว
ทำอะไรไม่ได้
ชิบหาย
ตามทาง โอ้ เดินช้ามากเลย
น้อย
ลงไปนอนหมดเลย
ตอนนี้ก็ไม่น่ารอดนะคะ
ไปลุกกัน ไม่นาน ลุกกัน ยิ้ว
โอ้ยตามมาแล้ว <laughs> แล้วรอบนี้ก็ไม่รอดเหมือนเดิมนะคะ คนเล่นเป็นผีเขาคงรู้สึกแบบสบายจังแก๊งนี้ ลาก่อนทุกคน
อยู่ได้แค่นี้เหรอ
ลาก่อนทุกคน
อยู่ได้แค่นี้เหรอเนี่ย
ไม่รู้แม่ ทางเก่า
บ๊ายบาย
เออว่ามันเล่นยากไปปะเนี่ย
ทำไมไปบ้านเห็นคนอื่นเขาไม่ได้เล่นกันยากขนาดนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้แม่บ้านไปฝึกเล่นเป็นทั้ง Survivor แล้วก็ฆาตกรก่อนเนาะ ถ้าไงอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงว่าเกม Dead by Daylight แม่บ้านเล่นก็มันก็จะแบบ มีการกรีดอะไรนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังลำโพงแตกนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บายบาย